รู้หรือเปล่า ตรายางมีหลายแบบนะ ตรายางเป็นงานประดิษฐ์ที่ใช้หมึกหรือสีให้เกิดภาพหรือลวดลายจากแม่พิมพ์ ที่อาจเป็นการแกะสลัก การแกะด้วยเลเซอร์ หรือหล่อโลหะขึ้นมาให้เกิดบนแผ่นยางแม่แบบ ตรายางธรรมดา ตัวยางผลิตจากเนื้อยางพาราธรรมชาติ เนื้อยางพาราสังเคราะห์ เนื้อยางเรซินแกะสลักด้วยเลเซอร์ ตัวด้ามทำจากไม้หรือพลาสติก ตรายางด้ามธรรมดามีข้อยุ่งยากตรงที่ต้องใช้ร่วมกับถาดหมึกด้วย ตรายางหมึกในตัว เป็นตรายางที่มีแท่นหมึกอยู่ในตัวแล้ว ทำจากเนื้อยางเรซิน มีขนาดพอดีมือ พกพาสะดวก คุณภาพดีไม่พังง่าย ตรายางนิยมใช้กับกระดาษ เช่น ปั๊มตราเอกสารที่ต้องการรับรอง และสามารถเอาไปใช้กับแก้วพลาสติกไว้สำหรับขายได้อีกด้วย
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ร้านปริ้นดี แอดไลน์เพื่อเพิ่มเพื่อนเลยนะคะ